วันนี้พาคุณผู้ชมครับไปที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับในโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนได้มีการลงพื้นที่นะครับที่อำเภอกัลยาณิวัฒนาเพื่อพบปะเยาวชนนะครับในพื้นที่เพื่อมอบทุนการศึกษาและก็สิ่งของนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาครับ โดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งนะครับในฐานะประธานกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนพร้อมด้วยนายก้านรงค์จันทิกพลเอกสกลสัจจานิตพลเอกประสาทสุขเกษตรสมาชิกวุฒิสภาร่วมทำกิจกรรมสมาชิกวุฒิสภาพบเยาวชนนะครับณโรงเรียนสหมิตรวิทยาอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่โดยมีนางยานิกาปานทองนะครับผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการศึกษาเอกชนสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเชียงใหม่และนายประวิตรสุริยมณฑลผู้อำนวยการและผู้จัดการโรงเรียนสหมิตรวิทยาให้การต้อนรับครับ
โดยพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งได้กล่าวเปิดกิจกรรมสมาชิกวุฒิสภาพบเยาวชนและกิจกรรมเปิดบ้านวิชาการ Open House ของโรงเรียนสหมิตรวิทยาพร้อมทั้งรับชมการแสดงจากนักเรียนที่สื่อถึงความเป็นชาติพันธุ์โอกาสนี้ค่ะทางคณะสมาชิกวุฒิสภาได้มอบอุปกรณ์เกี่ยวกับการเรียนการสอนประกอบไปด้วยชุดคอมพิวเตอร์จำนวนห้าชุดสมาร์ททีวีจำนวนสองเครื่องทุนการศึกษารวมถึงสิ่งของต่างๆที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของคณะสมาชิกวุฒิสภาเช่นโต๊ะม้าหินอ่อนตุ๊กตาอุปกรณ์กีฬาเครื่องเขียนพร้อมทั้งเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนสหมิตรวิทยาด้วยค่ะนอกจากนี้นะคะทางคณะกรรมการค่ะได้มีการเยี่ยมชมบูธวิชาการเช่นวิทยาศาสตร์ศิลปะดนตรีคณิตศาสตร์รวมถึงการออกร้านค้าผลิตภัณฑ์ต่างๆในท้องถิ่นของนักเรียนในระดับชั้นต่างๆสำหรับโรงเรียนสหมิตรวิทยานะคะเป็นโรงเรียนเอกชนประเภทสงเคราะห์การศึกษาปัจจุบันนักเรียนทั้งหมดของโรงเรียนเป็นชาวเขามาจากครอบครัวที่ด้อยโอกาสและยากจนสี่ชนเผ่าได้แก่กะเหรี่ยงสกอกะเหรี่ยงโปม้งอาขามาจากพื้นที่ต่างๆค่ะได้แก่อำเภอแม่เสรียงอำเภอแม่ลาน้อยอำเภอขุนยวมอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนอำเภอกัลยาณิวัฒนาอำเภอแม่ริมอำเภอสะเมิงจังหวัดเชียงใหม่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีและจังหวัดลำพูนค่ะ
ครับผมจากนั้นนะครับในช่วงบ่ายครับพลเอกสิงห์ศึกสิงห์ไพรนะครับรองประธานวุฒิสภาคนที่หนึ่งในฐานะประธานกรรมการโครงการสมาชิกวุฒิสภาพบประชาชนพร้อมด้วยคณะสมาชิกวุฒิสภานะครับก็ได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมศูนย์ปกากยศึกษาวัดห้วยบงตำบลบ้านจันทร์อำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ครับโดยมีพระปลัดสุชาติสุวัฒโกนะครับเจ้าอาวาสวัดห้วยบงและผู้อำนวยการศูนย์ปกากยศึกษาพร้อมเยาวชนชาติพันธุ์จำนวน ห้าสิบ คนเป็นวิทยากรให้ความรู้ผ่านศิลปะภาพวาดจิตรกรรมฝาผนังที่อยู่บริเวณโดยรอบโดยศูนย์ปกากยศึกษานะครับวัดห้วยบงเป็นแหล่งเรียนรู้และฐานการศึกษาทางวัฒนธรรมประเพณีของปกากยเป็นพื้นที่สำหรับการศึกษาและเข้าใจเรื่องราวต่างๆของปกากยนะครับอย่างเช่นวิถีชีวิตความเชื่อนะครับตั้งแต่เกิดจนตายภูมิปัญญาในการรักษาป่าต้นน้ำเพื่อให้เยาวชนนะครับได้เข้าใจวิถีชีวิตและคำสอนของบรรพชนที่เน้นเรื่องอยู่โดยสันติและแบ่งปันซึ่งกันและกันครับ
สำหรับการมาพบปะเยาวชนของสมาชิกวุฒิสภาในอำเภอกัลยาณิวัฒนาจังหวัดเชียงใหม่ในครั้งนี้นะคะนำมาซึ่งความปลาบปลื้มใจค่ะสร้างกำลังใจและสร้างความสุขแก่เยาวชนและส่งเสริมให้ครู ได้ผลิตและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมให้เยาวชนมีความสำนึกรักบ้านเกิดเมืองนอน ผ่านการเรียนรู้ สืบทอดวัฒนธรรม ประเพณีศิลปะท้องถิ่น อันควรค่าต่อการอนุรักษ์และสืบสานจากรุ่นสู่รุ่นต่อไปค่ะ
ใช่นะครับนี่ก็คือโครงการเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษานั่นเองนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆด้วยนะครับ
ค่ะ